ขอบคุณเจ้า สู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเจ้า คุณสุรี หมดมาเป็นปีแล้วเจ้า <laughs> ทำมาเป็นปีแล้ว ปีกว่าแล้วเนาะ ทำเป็นปี ยายฟัดก็ได้ปลาหมูรักเด้อ ทักทายคุณเตียนทุกคนเจ้า ไปผ่านมา ไม่เคยได้ เจ้า อ๋อ ยังไม่ได้ตั้งค่าโบนัส จำกัดก็ตาก็จะลืมขึ้น <laughs> ตาลืมขึ้นเลยเจ้า คุณสุรี ก็แวะมาได้เจ้า ยายฟัดง่วงขนาดเลยเด้อ ง่วงง่วงมากๆ เลย <laughs> แกงหน่อไม้ก็แกงจนเกือบจะทุกวัน <laughs> แกงหน่อไม้จนเกือบจะทุกวัน <laughs> จะให้ทำอีกกี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้นะ คุณฟดกมลไปถึงไหนแล้วเจ้า คุณสุรี สวัสดีค่ะ จับไม้จับมือไปด้วยกัน คนตี้มาส่องดูย้อนหลังนะยายฟัดเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้เจ้า มาเป็นกำลังแรงใจให้กัน คุณสุรี สวัสดีค่ะ คุณฟดกมลไปถึงไหนแล้วเจ้า ครีเอเตอร์ เปิดค่าการมองเห็นด้วย เจ้า ต๋ามสบายเนาะ เดินทางปลอดภัย ฟ้าแลบฟ้าร้อง บ่เปิดโทรศัพท์เนาะ แตงโมไปก่อน <laughs> เจ้า ขอบคุณเจ้า หลับๆ เจ้า แตงโม คุณสุ บ้านเปิ้นฝนตกเจ้า ฟ้าแลบฟ้าร้อง จะให้ทำอีกกี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้นะ มีแต่เสียงดังพัดลม แต่ความเย็นมันไม่ค่อยเย็นเลยอะ ทักทายกั๋นไปเจ้า คุณพี่ทองคำ สวัสดีค่ะ กับคุณสุรีเนาะเจ้าเนาะ กับ เน็ตจ้าขนาดเลย มาบังคอมเมนต์เลย 10,000 ดวง เฮ้ย ยายฟัด หมู่มาละห้ามปาหมู่หลับเด้อ กับยายฟัดคงจะฮ้อนเนาะเจ้าเนาะ เกี้ยงดับไปละหนึ่งครั้ง วันนี้ฝนก็หยุดตก 1 วันเจ้า ฝนหยุดตก 1 วัน เมื่อตะวานี่ก็มืดฟ้ามัว ดวงละเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ บ้านเปิ้นฝนตกเจ้า ฟ้าแลบฟ้าร้อง วันนี้ฝนก็หยุดตก 1 วันเจ้า ฝนหยุดตก 1 วัน เมื่อตะวานี่ก็มืดฟ้ามัว วันนี้แมงจิ้งหรีดมาฮ้องใก้ขนาดนักเลยเจ้า ได้ยิน ก๋ำลังใจ๋หื้อเนาะ ทักแซ่บเลย ฟ้าฝนฟ้าอากาศ ถ้าฟ้าแลบฟ้าร้องก็บ่ได้เปิดเจ้า ถ้าวันไหนฝนฟ้า วันนี้แมงจิ้งหรีดมาฮ้องใก้ขนาดนักเลยเจ้า ได้ยิน สวัสดีเจ้า คุณสุรี ส่งก๋ำลังใจ๋ก่อนนอนค่ะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ส่ง หันกั๋นหมดนะเจ้าเนาะ หันกั๋นหมดเลย เวลาไหนเจ้า บอกหื้อยายฟัดได้นะเจ้าเน่อ ทักทายเพื่อนๆ ทุกคนเจ้า ผ่านไปผ่านมาก็ วันนี้คุณสุรี วันนี้กิ๋นแก้ไข้แก้หวัด ดวงละเท่าไรเนาะ ติด เพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเจ้า มาทักทายยายฟัดก่อนนอนเนาะ ขอบคุณเจ้า เวลานี้ทุกคืนเจ้า เปิดเวลานี้เนาะ เปิดช่วงนี้เจ้า ถ้า ศรีสะเกษ รอเพื่อนๆ อยู่เจ้า น้องโสติกา น้องโสติกา ขอตั๋วแล้วเนาะ คุณพี่เปิ้น ฟ้าแม่ฟ้าฮ้องบ้านเปิ้นเจ้า ปีกว่าแล้ว แต่ก็เดินไปเจ้า เดินซ้าเหมือนเต่า เดินไปซ้าเหมือนเต่า ก็นั่งรอเพื่อนๆ อยู่เจ้า